สงครามชายแดนไทย กัมพูชา มาเลเซียเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรือเพิ่มความซับซ้อน เมื่อคืนวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นายอันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนได้ออกมาสื่อสารผ่านเฟซบุ๊กเพื่อแจ้งข่าวว่าเขาได้มีการสนทนากับนายกรัฐมนตรีของไทย นายอนุทิน ชาญวีรกุล และนายกรัฐมนตรีกัมพูชาสมเด็จฮุนมาเนตเกี่ยวกับเหตุการณ์การยิงตอบโต้ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศในอดีตใกล้ๆที่ผ่านมา โดยทั้งสองฝ่ายยืนยันความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาอย่างสันติซึ่งเป็นจุดยืนที่สำคัญและได้รับการยอมรับจากทั้งสองฝ่าย นายอันวาได้ระบุในโพสต์ของเขาว่าเขาได้มีการสนทนากับนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศเพื่อหารือเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดในความพยายามเพื่อสันติภาพภายหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ตามแนวชายแดนร่วมกันของทั้งสองประเทศ โดยทั้งสองฝ่ายได้ให้การตอบรับในเชิงบวกและยืนยันอีกครั้งถึงความมุ่งมั่นที่จะหาทางแก้ปัญหาอย่างสันติซึ่งเป็นไปตามความเข้าใจที่ได้ตกลงกันภายใต้ปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ แต่ที่น่าสนใจคือนายอันวาได้ย้ำจุดยืนของมาเลเซียอีกครั้งว่ามิตรภาพและการหยุดยิงระหว่างทั้งสองประเทศจะต้องได้รับการเสริมสร้างให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นตามข้อตกลงที่ได้สรุปไว้ที่กัวลาลัมเปอร์เมื่อเดือนที่แล้วนอกจากนี้เขายังได้แสดงความพร้อมของมาเลเซียที่จะสานต่อบทบาทของตนในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยในการกำหนดเส้นทางสู่สันติภาพนี้ซึ่งเป็นจุดที่อาจจะทำให้บางคนไม่เห็นด้วยว่ามาเลเซียควรเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรือไม่เพราะอาจจะเพิ่มความซับซ้อนในสถานการณ์ที่มีอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้แสดงความซาบซึ้งต่อจุดยืนของมาเลเซียและความรับผิดชอบที่มาเลเซียแบกรับไว้ไม่เพียงในฐานะประธานอาเซียนเท่านั้นแต่ยังเป็นในฐานะมิตรประเทศและเพื่อนบ้านใกล้ชิดที่มุ่งมั่นต่อสันติภาพในภูมิภาคด้วยนี่เป็นจุดที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ปัญหา แล้วคุณคิดยังไงมาเลเซียควรเข้ามาช่วยแก้ปัญหาสงครามชายแดนไทยกัมพูชาหรือไม่หรือว่าการเข้ามาช่วยของมาเลเซียอาจจะเพิ่มความซับซ้อนในสถานการณ์ที่มีอยู่แล้วขอเชิญชวนให้ทุกคนมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในส่วนของความคิดเห็นล่างๆนี้ ติดตามข่าวต่างประเทศเพิ่มเติมได้ที่ https://www.thairath.co.th/news/foreign ที่มา Facebook กันวรบราฮิม Official https://www.facebook.com/anwaribrahimofficial